นักเรียน อร่อยไหมครับ กินอะไรครับ หึ น้องกินอะไร ฮะ ไหนหันหน้ามาสิ หันหน้ามาชิ หันหน้ามาชิ เกียว หันหน้ามาชิ หันหน้ามาชิ น้องกินอะไรครับ กินน้ำเขียว หนูดูดน้ำเขียว อร่อยไหม กระดุมเสื้อ ค่อยๆ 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 กิน
ไม่บอกให้ใคร
ครับ
บอกให้ใคร
ครับ
ไม่บอกให้ใคร
อร่อยไหม หนูกินขนมน่ะ หืม กินขนมอร่อยไหมครับ น้องโตเกียวกินขนม กินขนมครับ พ่อๆ แม่ๆ เอ้า หมาก็อยากบัดนี้ มา เอ้า หมาก็อยากกินนำพู้น บักปืด บักปืด โอ้ บักปืด <laughs> บ่ต้องให้มันเลย เอา ไม่ต้องให้มันลูก เอาให้มัน เอา อย่าไปเหยียบ อย่าไปเหยียบ เบิ่ง แม่เอาให้มัน โอ้ย เหยียบไปหยัง เอา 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 กินเลย กินเลย กินเร็ว